ออมันนามันนามันโนมันนามันนามันนาโนมันนามันนามันนาโน เลิศ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mameawaon ครับ วันนี้นะคะเหมียวอ้นก็จะมา reaction อีกแล้วแต่เพลงอะไรรู้ปะคะเป็นเพลงของคาริสานั่นเองคือเพิ่งออกมาเลยนะคะแล้วก็ได้ข่าวว่าเป็น เอ็ม วี ที่รวมเหล่าตัวแม่ ตัวแม่มากๆเลยนะคะแล้วก็ชื่อเพลงว่ารู้ปะขอบคุณนะคะที่กล้าสอนหนูอืมแรงมากแล้วก็ได้ข่าวว่าเป็นมีมีมีพี่ลูกเกดมาเป็นแบบอ่านักแสดงใน เอ็ม วี นี้ด้วยเนาะแล้วก็แบบเห็นเห็นตัวอย่างแล้วรู้สึกว่าอุ๊ยแรงมากค่ะเพราะว่าแบบตอนอ่า The Face Season หนึ่งใช่ปะก็มีแบบดราม่ามีดราม่าพี่ลูกเกดกับคาริสาไงเออแล้วทีเนี้ยเอามาเล่น เอ็ม วี ด้วยกันคือแบบ จึ้ง จะเป็นยังไงอ่ะไปดูกันเลยไหมไปดูกันเลยค่ะกับเพลงขอบคุณนะคะที่กล้าสอนหนูนะคะ <laughs> ไปดูค่ะ มาค่ะ อ๋อโค้ชครูโค้ชครูเป็นคนทำใช่ปะ เออ เฮ้ยมีกวางด้วยใช่ปะใช่กวางไหมเมื่อกี้ เออคุณแม่ลูกเกดเอ้ยกวาง The Face โอ้คาริสาฟีนมาดามฟินสปอนเซอร์ค่ะ อุ๊ยแรงมาก
ความสวยก็พอมีแต่ความแซ่บก็ไม่น้อยความสามารถ
โอ้โลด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 
บางครั้งก็
มาทางแก๊งวะเนี่ย มาทางแก๊งเลยนะคาริสาเอยแล้วก็
เคยเคยเรียนแต่มารยาทไม่ค่อยมีความเป็นกุลศาสตรี
พี่พี่ลูกเกดคือแบบเหมือนเป็น mentor เลยอะ
ฉันจริงใจไม่เคยยอมให้ใครมาข่ม
วิดิว
บางทีเราก็รัก
ดิวด้วยเหรอมาทางแก๊งค่ะรวมเราตัวแม่ เออเลิศ ดิวสวยเนาะดิวสวยอะดิวแบบสวยคาริสาก็สวย คอบกคืออะไรอะ ขอบคุณเหรอ
ขอบคุณนะคะที่กล้าสอนหนู
เออเลิศมันนามันนามันโนมันนามันนามันนาโน มันนามันนามันนาโน เลิศเลิศ มันนามันนาโน นะ เออเหมือนสองคนนี้ไม่ถูกกันหรอใน เอ็ม วี อ่ะใช่ปะ เหมือนสองคนนี้ไม่ถูกกันปะ เลิศเพลงคือมีความแบบแรงนะเพลงมีความแบบ เลิศมีความแบบจิกเบาๆเลิศ กวางมีกวางมีใครบ้างอะ ใครอะ คาริสาลานเนลานเนตเหรอโอ้ปิงปองก็มาจ้าโอ้ปิงปองปิงปองแม่บ้านเหรอปิงปองเป็นแม่บ้าน เฮ้ยนาง เอ็มจำใจตุ๊ดก็มาอีดอกโลด โลด เอ้ยไปเอ้ยไป เอาอีกเอาอีก เอ็มเติมใจตูด รวมตัวแม่รวมรวมตัวแม่จริงๆปิงปองด้วยปิงปองก็มานะ มาดามฟินหนึ่งเข้าหนึ่งค่ะ ใครเคยใช้มาดามฟินบ้างหมับเม้นหน่อยสิว่าเป็นยังไงอ่ะอยากรู้เหมือนกันอยากหอมไหมเพราะว่าเป็นการที่แบบโฆษณาแบบเยอะมากวิลูกเกดรถชุดรถอุ้ยคาริสาชุด เลิศ สิบนิ้วพนมมือ ก็ทำค่ะที่กล้าสอนหนู มันนามันนามันนาโนมันนามันนามันนาโนมันนามันนามันนาโนแม่ลูกเกดเต้นด้วย มันนามันนามันโนพลอยปะพลอยหอวังปะใช่พลอยหอวังปะ เหมือนพลอยหอวังเลยใช่ไหมอะทุกคนพลอยหอวังด้วยใช่ปะ เออพลอยเออพลอยหอวังด้วยจริงๆด้วย คือ เอ็ม วี นี้แบบ ทุกคนโคตร cool ไงความโคตร cool เข้าใจปะ ความโคตร cool แบบก็มีแบบเหล่าตัวแม่อยู่แล้วด้วยเนาะ ที่กล้า ที่กล้าสอนหนูขอบคุณนะคะที่กล้าสอนหนูจบแล้วทุกคนเป็น เอ็ม วี ที่ปังมาก คือ คือเป็นเพลงที่แบบเอาตรงๆว่าเป็นเพลงที่แบบไม่ได้แบบมีมีความหมายอะไม่มีอะไรมากมายแต่ว่าเป็นเพลงที่แบบ คำที่แบบเราสัมผัสได้อะเออมันนามันนามันโนขอบคุณนะคะที่กล้าสอนหนูเป็นเพลงที่แบบร้องตามได้ง่ายอะไรเงี้ยเออแล้วก็เป็นจดจำหูด้วยจดจำได้แล้วก็ ดาราเยอะมากดาราเยอะมากคือแบบ ดาราที่แบบเข้ามาไม่แน่ใจว่าดาราทั้งหมดเหล่านี้คือเขาใช้มาดามฟินปะไม่แน่ใจนะถ้าใช้มาดามฟินก็แสดงว่าน่าจะเป็นพรีเซนเตอร์ของแบบมาดามฟินมาหมดเลยอะไรเงี้ยก็ถือว่า เอ็ม วี ก็ดี เอ็ม วี ดีแล้วก็ เอ็ม วี ดีแล้วก็ฉากเอยอะไรเอยก็สวยเนาะฉากก็เป็นมีความเป็นโรงเรียนแต่เป็นโรงเรียนที่แบบหรูเนาะโรงเรียนโรงเรียนหรูมากเป็นโรงเรียนที่หรูมากนะคะแล้วส่วนปิงปองตลกมากเป็นพ่อบ้านมากปิงปองเป็นพ่อบ้านแล้วเอ็นจตุก็จะเป็นแบบเชียร์ลีดเดอร์อะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าโอเคนะคะเลิศ นี่เป็นความคิดของดิฉันส่วนตัวนะคะ เออ นะคะก็ใครที่อยากให้เมียอ้น reaction เพลงอะไรหรือว่าอะไรก็ตามก็สามารถเม้นได้เลยนะคะหรืออยากให้เมียอ้นปรับปรุงอะไรตรงไหนบอกพิมพ์มาได้เลยแต่อย่าด่ากันนะคะเม้นดีๆค่ะเม้นบอกให้การปรับปรุงนะคะอย่าด่าเลยนะคะสำหรับวันนี้เมียอ้นขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เมียอ้นด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายงวะ